ตึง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 บ่ายแล้วจ้า ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง แม่ไม้ใส่เสื้อถ่อเรือไปดูหนัง ฝนตกคนก็แช่งฝนแล้งคนก็ด่า ตึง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 มนุษย์นี่หนอด่าทอเทวดา ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง แม่ไม้ใส่เสื้อถ่อเรือไปดูหนัง ฝนตกคนก็แจ้งฝนแรงคนก็ด่า มนุษย์นี่หนอด่าทอแม้กระทั่งเทวดา เทวดาจ๋า help me please help me please จ๊ะจ๊ะ